กีฬานะครับสร้างสุขภาพ กีฬาสร้างอาชีพ สุดท้ายคือกีฬาสร้างเศรษฐกิจ
ด้านล่างนะคะ เยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเวลานะคะก็มีอะไรก็แจ้งท่านส่วนร่วมนะคะท่านอาจจะไม่ได้เอ่ยนามทั้งหลายนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักกีฬาเจ็ตสกีนะครับกับผมนายธนเดชแสงอุไร
คู่ที่สามจะเป็นสิริกัญญาคงเทพคู่กับมุจรินอุดรธานีค่ะ คู่ที่สี่จะเป็นกมลวันคู่กับกันสุดาหนองบัวลำพูค่ะ แดงใช่ไหม เพราะว่า กรรมการมองไม่เห็นค่ะตัดสินไม่ได้ ออกไปแล้วค่ะ เป็นไงคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีคนบอกว่าทำไมไม่พากผมมองไม่เห็นค่ะขวาเข้าก่อนแล้วนะคะรอบแรก เราจะขี่แบบนี้สามรอบนะคะสามรอบแล้วก็ดูว่าใครเข้าก่อน เข้าขวามาก่อน อ่ะอย่างน้อยก็อยู่กับเราคู่แรกดีมั้ยว่านักกีฬาเขาจะ โค้ชยิ้มเชียว